ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Farming Simulator ยี่สิบสาม Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วู้ฮู้ อี พี นี้นะครับผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับมาทำ เอ่อปลูกเจ้า cotton นะครับ เจ้า cotton นะ เอ่อถ้าแปลเป็นไทยก็ฝ้ายนะครับผม อ่า เราจะมาปลูกฝ้ายกันนะทุกคน <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ที่ว่าเอ่อที่ผมบอก ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่ององุ่นเนาะต้องขออภัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนนะองุ่นเนี่ย องุ่นมันต้อง ใช้อุปกรณ์หลายอย่างแล้วก็ทำยากมากนะครับ ผมก็เลยว่าจะขอทำเกี่ยวกับ cotton นั่นก็คือฝ้ายก่อนละกันเนาะ <laughs> อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ผมก็จะทำเป็นแบบขั้นตอนขั้นตอนนะครับ การ จะทำฝ้ายนะนั้นก็ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการปลูก เอ่อการไถดินแล้วก็ปลูกนะครับ ขั้นตอนที่สองก็ก็เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการบำรุงเนาะ ขั้นตอนที่สามก็เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ บาย ครับก็ มาถึงขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการเตรียมดินเนาะ เราก็ไม่ยากครับ เราก็ไถครับไถไถหน้าดินนะครับ อ่าไถหน้าดินก็ปกติครับในการปลูก ในการทำไร่เนาะก็ต้องไถก่อนทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ ทุกคนอ่า นี่ก็เป็นการไถนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไถไปแล้วนะ <laughs> ผมเลยไม่ได้มาไถให้ดูนะครับ แต่ก็อันนี้เอาอุปกรณ์มาให้ดูนะครับ ทุกคนเป็นการไถนะครับผม ในการปลูกเมล็ดหรือว่าการหยอดเมล็ดนะครับ เราจะใช้เครื่องตัวหยอดตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ นี่ Planter นะครับผม ตัวไหนก็ได้นะครับ ทุกคน แต่ผมมีตัวนี้แล้วนะเนี่ยเนี่ย อะไรเนี่ย Optimus อาร์ เอส นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ติดไว้แล้วนะ ติดกับรถไถไว้แล้วนะครับ ทุกคน อ่ะ เราก็ มาเริ่มการปลูก เพาะปลูกกันเลยนะครับ ทุกคน ครับก็ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่สองแล้วนะครับนี่ คือถ้าพืชเราโตขึ้นมา ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เราก็จะสังเกตได้ว่านี่นะครับมีพวกหญ้าเนาะวัชพืชนะครับขึ้นมาเต็มเลยนะครับผม ดังนั้นขั้นตอนที่สองนี้จะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการบำรุง นะครับผม บำรุงดูแลนั่นแหละครับผม ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เนาะโอเคเราไปเริ่มทำกันเลยครับผม มา ครับก็เมื่อเราพ่นยาไปแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับเป็นการบำรุงพืชของเรานะครับ อ่า ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมนี่เราก็ต้องบำรุงนะครับผม เพื่อผลผลิตที่มากขึ้นนะครับผมนี่ ถ้าเราไม่บำรุงดูแลเลยนี่ก็ ผลผลิตที่เราจะได้ก็ได้น้อยนะครับอ่าเพราะว่าเกมนี้ก็ทำมาแบบ เกี่ยวกับการเกษตรแบบสมจริงนะทุกคน <laughs> ดังนั้นเราก็ต้องทำให้เหมือนจริงนะครับผม ก็มาถึงขั้นตอนที่สามนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับทุกคนในการเก็บเกี่ยวดอก cotton นะครับหรือว่าดอกฝ้ายนะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะครับนั่นก็คือรถในการเก็บเกี่ยวเนาะเรามาดูกันนะครับ รถในการเก็บเกี่ยวดอก cotton นะครับเราก็เข้ามาที่ cotton เทคโนโลยีนะครับผม อ่านี่นะครับอุปกรณ์ก็จะมีสามชนิดนะครับผม ชนิดที่แรกก็คือเป็นรถเก็บเกี่ยวนะครับจะเป็นเคส โมเดล Express หกสามห้านะครับเป็นรถเก็บเกี่ยวนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับผมเครื่องยนต์อยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า นะ วิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความจุ ถังเก็บนะครับนั่นก็คือ สองหมื่น แอล นะครับผม อ่าเป็นรถเก็บเกี่ยวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยจะเป็นรถที่ใช้บรรทุก เจ้าดอก cotton หรือว่าดอกฝ้ายเนี่ย ไปขายนะครับผมอ่าผมก็ได้ ซื้อไปแล้วนะเป็นตัวที่สามนะครับเป็นโมเดล Ximi นะครับใช้คู่กับ หัวลากตัวนี้นะครับของ Max นะครับตัวนี้นะครับผม Max Super Rider หกคูณสี่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมจะเป็นรถหัวลากเนาะ อ่ะเรามาดู นี่เลยนะครับนี่ เป็นรถที่ใช้เก็บเกี่ยว cotton นะครับจะเป็นเคสนะครับผม โมเดล Express หกสามห้านะฮะ นี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สีแดงสวยขึ้นมาเลยเชียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะฮะ อ่า ภายในก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีจอมอนิเตอร์หนึ่งจอนะครับ อ่าก็จะมีพวงมาลัยนะ มีคันโยก control แล้วก็ ปุ่มต่างๆนะครับเกี่ยวกับระบบ control เนาะ ด้านบนก็จะน่าจะมีอะไรไม่น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับอ่า มีเบาะเล็กอีกหนึ่งเบาะนะ <laughs> นี่นะครับก็ control ซ้ายขวานะปกตินะ อ่า ป่ะ สำหรับรถเก็บเกี่ยวดอก cotton นะครับส่วนนู้นด้านนู้นจะเป็นรถบรรทุกเนาะ อ่าเป็นรถบรรทุกที่ผมบอกนะครับผม จะรุ่น Max นะครับผม นี่ตัวนี้นะ อ่า Max นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัวลากนะครับเป็นตัวลากเก็บเกี่ยว cotton โดยเฉพาะนะครับผมไม่ใช่เก็บเกี่ยวดิตัวลาก เอาดอก cotton ไปขายนะครับผมตัวนี้เนาะ ก็ผมก็จะบอกนะครับการเก็บดอก cotton นี้ก็จะยุ่งยากอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า รถเก็บเกี่ยวเนี่ยความมีเขามีความจุนะครับสอง สองหมื่นลิตรนะครับในการบรรจุเขาก็จะอัดดอก cotton หรือว่าดอกฝ้ายเนี่ยให้เต็มก่อนนะครับถึงจะ เทออกนะ ดังนั้นนะครับเราก็ ปลูกดอก cotton ไว้เยอะๆนะครับก็คือว่าพอเมื่อเราเกี่ยวเสร็จนะครับเราก็ไถปลูกใหม่ได้เลยนะทุกคนไถปลูกใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทดลองผิดลองถูกมาแล้วเนาะ ก็เลยไถปลูกใหม่อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับเนี่ยในการเก็บเกี่ยวเนาะ อ่า นี่นะครับการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่ดูนะฮะ เขาก็จะวิ่งไปตามร่องอย่างนี้นะแล้วก็เก็บดอก cotton นะครับผม ดอกฝ้ายนั่นแหละอ่ะ ผมจะพูดเป็นดอก cotton แล้วกันเนาะ อ่านี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เนี่ย เนี่ย ตัวด้านหลังเขาก็จะเป็นเหมือนตัวอัดตัวโยก อัดดอกฝ้ายให้เป็นก้อนนะครับ ก็คือเมื่อเต็มขีดเต็มแล้วนะครับผมเขาจะก็จะปล่อย เอ่อดอก cotton ออกมานะครับ เป็นเหมือนอัดแน่นมาเลยนะรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับเทออกมาเนาะ อ่า เราก็นี่นะครับ คือถ้าไม่เต็มนี่เขาเขาจะไม่ปล่อยออกมาเลยนะครับเราต้องอัดให้เต็มนะ นี่ ดังนั้นเราก็ต้องปลูกเยอะๆนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแปลงน้อยๆก็ต้องทำแบบผมนะปลูกหลายๆรอบนะครับเก็บเกี่ยวเสร็จไถ ไถปลูกใหม่นะครับบำรุงใหม่เนาะแล้วก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เนี่ยนะจะได้ เต็มความจุนะครับผมเขาจะได้ทิ้งดอก cotton ออกมาเนาะเราหลังจากนั้นเราก็ใช้รถบรรทุกนะครับ ในการไปเก็บนำดอก cotton นี้ไปขายนะครับทุกคนอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะเลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนที่สามนะครับนั่นก็คือขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวแล้วก็นำขนส่งไปขายนะครับโอเค ใกล้จะเต็มความจุหรือยังครับตอนนี้ เมื่อใกล้เต็มความจุแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยออกจากทางด้านหลังนะครับอ่า เดี๋ยวเราพอเขาปล่อยออกมาเดี๋ยวเราค่อยนำรถบรรทุก มาใส่นะครับผมอ่า ก็รถบรรทุกที่เรามีอยู่ก็ใส่ได้สองก้อนนะครับผมอัดได้สอง ก้อนเลยนะครับสำหรับ ดอกฝ้ายหรือว่าดอก cotton นะครับผม อันนี้ก็แค่เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆครับให้เต็มความจุนะครับ โอ้โหแต่เลอะไวมากเลยนะครับรถเนี่ย <laughs> ดูสิครับ ใช้งานแป๊บเดียวนี้เลอะหมดเลยครับโอ้โหต้องเอาไปล้างอีกนะครับอ่า เรามาดูราคากันดีกว่านะราคาตอนนี้นะครับสำหรับดอก cotton นะครับผม ราคากำลังขึ้นนะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบเก้า นะครับผมอ่าใกล้แล้วใกล้จะขึ้น สี่พัน แล้วนะครับผม มาออกมาสักทีเราจะได้ไปขายนะครับผมจะได้ไปขายไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อยากรู้ว่าจะได้ราคาจะขายได้เท่าไหร่นะครับ อ่า เต็มแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้เต็มหรือฝั่งนู้นเต็มมาเนี่ย เอาละครับ รถเครื่องยนต์จะหยุดแล้วนะครับ อ่า ปล่อยออกมาแล้วครับ นี่ อ๋อ เขาจะปล่อยออกมาอย่างนี้เลย ทุกคนดูดิ นี่นะครับ โอ้ ดอก cotton หรือดอกฝ้ายเขาจะไหลลงมาแบบนี้เลยนะ โอ้โห ก้อนอย่างใหญ่อะทุกคน เฮ้ย โอ้โห อ๋อ จากนั้นแล้วเขาก็ปิดคืน อ่า แล้วก็เก็บเกี่ยวต่อ โอ้โห นี่นะครับ นี่ โอ้โห เหมือนเขาเรียกอะไรก้อนยางเลยป่ะทุกคน <laughs> ทุกคนดูสิ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเอารถบรรทุกกันนะครับผม ไป อ่า หลังจากนั้นให้เรากดเปิดเครื่องนะครับ แบบนี้เลยนะทุกคน นี่ นี่ เราก็ถอยไปเลยครับ นี่นะครับ เขาก็จะดึงดอก cotton เข้าไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมลงไปดูนะครับ นี่ นี่ ดึงเข้าไปอย่างนี้เลย โอ้โห เท่จัด <laughs> โอ้โห นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะลงแบบนี้เนาะ อ่า เรารออีกชุดหนึ่งครับผม รอติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับ ว่าเกี่ยวหมดแล้วเนี่ยจะได้ จะ จะได้อีกสักหนึ่งชุดไหมเนาะ รถบรรทุกของเรานะครับ ที่จะบรรทุกดอก cotton ไปขายนะครับ ก็สามารถบรรจุได้สองก้อนนะครับ ทุกคน สองก้อนเลยนะ ก็คือก้อนเดียวนี้ก็ใหญ่มากแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ ดอก cotton เนาะ ที่อัดแน่นมากเลยนะครับ <laughs> ดูไปดูมาก็เหมือนก้อนยางอะ <laughs> ก้อนยางบ้านเราเนาะ <laughs> นี่ครับ ก็เก็บเกี่ยวไปอย่างนี้เลย พอเต็มความจุเขาก็จะปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ อ่ะ ใกล้แล้วครับ รถเริ่มช้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ปล่อยออกมาแล้ว นี่ นี่ ปล่อยดอก cotton ออกมาแล้วนะครับผม นี่เขาอัดมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ เป็นแท่งสี่เหลี่ยม ผืนผ้าอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ปึ๊บ แล้วก็เก็บเกี่ยวต่อครับผม โอเค เราก็ ไป นำรถบรรทุก นี่ไปใส่ต่อเลยนะครับ เออ ได้สักที โอ้โห โคตรเสียเวลาเลยครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ครบแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะนำดอก cotton ไปขายนะครับทุกคน อ่า โดยการใช้รถบรรทุกของเรานะ ตอนนี้ผมก็ได้ mark จุดไว้แล้วนะครับ จุดขายเนาะ ไป เข้าทางนี้ก็ได้ครับผม อย่าบอกว่าต้องถอยอีกนะ อ่า เทแล้วครับทุกคน มาดูนะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ หู จาก สามหมื่นห้าพัน ขึ้นมาเป็นแสน ก้อนเดียวขายได้ โอ้เกือบแสน แปดหมื่นกว่าบาท แปดหมื่นเก้าหมื่น ใช่ไหมเนี่ย สามหมื่นห้า เจ็ดหมื่น อ่ะ แล้วก้อนนี้ มันต้องดันล่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมเอารถบรรทุกไปดันนะครับ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวดูก้อนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะ ต่อพันลิตรนะครับผม อ่ะ เราลองดันเข้าไปขายใหม่ฮะ ตอนนี้มีหนึ่ง หนึ่งแสน เอาเป็นหมื่นสอง หมื่นสองพันแล้วกันนะ อ่ะ เขียนไปขาย หมื่นสองพัน นะครับ ตอนนี้ไปขายจะได้เท่าไหร่ ขึ้นมาที่ ก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหกนะ อ่า เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบบาทนะครับผม อ่า ผมก็ลืมไปมันมีราคาขายบอก โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน ถือว่าคุ้มเลยนะ แต่ก็ต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับ เราต้องปลูกเยอะๆเนาะ เออ เดี๋ยวผมจะปลูกดอก cotton นี่แหละ <laughs> อ่าเดี๋ยวปลูกอีกนะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับในการ เก็บดอก cotton นะครับนั่นก็คือดอกฝ้ายนะครับนำมาขายเนาะ อ่าจากที่มีหนึ่งล้านสามหมื่นประมาณสามหมื่นห้าอ่ะตีไปสามหมื่นห้านะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม อ่า มันมีบอกไหมเนี่ย cotton น่าจะบวกมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับทุกคน อ่าสำหรับดอก cotton เนาะ โอเคครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเป็นขั้นตอนที่สามนะครับนั่นก็คือการเก็บเกี่ยวเนาะแล้วก็นำผลผลิตมาขายนะครับผมปกติผมอยากรอราคาให้ถึงประมาณ สี่พัน ก่อนนะผมค่อยขายนะอันนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะครับทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการปลูก นะครับการปลูกการบำรุงรักษา แต่บำรุงนะไม่ใช่บำรุงรักษาดิบำรุงดูแลเออแล้วก็การเก็บเกี่ยว การนำมาขายนะครับขนส่งนำมาขายของดอก cotton นะหรือว่าดอกฝ้ายนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ผมใช้ระยะเวลาในการทำนี่ก็ประมาณสองวันนะครับ <laughs> ลองผิดลองถูกนะ <laughs> อ่าโอเคถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องนายชาบูชาแนลด้วยนะครับทุกคนใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับอ่ะเห็นมีเพื่อนๆถามว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะครับผมก็ใช้ Realme จี ที ทู Pro นะครับตัวนี้นะ ซี พี ยู ก็จะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ แรมอยู่ที่ สิบสอง ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม อ่าส่วนมือถือรุ่นไหนเล่นได้บ้างอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ <laughs> ก็ เกมที่มีกราฟิกสูงๆก็อย่างที่บอกแหละครับเครื่องมันก็ต้อง ดีนิดนึงนะครับทุกคน ว่าเกมนี้ อย่างอันนี้ผมก็ตั้งกราฟิกสูงสุดเลยนะครับอ่าเป็น very เป็น very high นะครับกราฟิกเนาะ ทุกอย่างเต็มหมดนะครับผม อ่าโอเค สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมวู้ฮู้